うん。だから、祈るね。あなたたちは通れないよ。ここは私が守るから。ほー、ちょっと狭いけど、これはこれでいいんじゃない？私が問題児だってことくらい、先生だって知ってたでしょ？
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมKaowsKungเช่นเดิม และวันนี้เรากลับมาในเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครมิกะนะครับผม ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของปาร์ตี้น้ำชานะครับ หรือว่า Tea Party นั่นเอง และยังเป็นตัว limited อีกด้วยนะครับผม ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามิกะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวโกงที่ทุกคนควรจะมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำความรู้จักกับมิกะ แล้วก็มาดูข้อมูลตัวละครของเธอกันเลยนะครับ สำหรับมิกะนะครับจะเป็นตัวละครประเภท striker นะครับ โดยตำแหน่งการยืนเนี่ยก็คือตำแหน่งแนวหน้าเลยนะครับ หรือก็คือตำแหน่งเดียวกับที่ตัวแทงชอบยืนกันเลยนะครับผม ต่อไปพื้นที่ที่ถนัดนะครับ มิกะจะค่อนข้างไม่ถนัดในตัวเมืองนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ถนัดจริงๆเนี่ยจะเป็นกลางแจ้งแล้วก็ในร่มนะครับ ส่วนประเภทการโจมตีของมิกะนะครับ จะเป็นกระสุนสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นเกราะสีแดง ซึ่งการโจมตีกระสุนเหลืองเนี่ยสามารถใช้ตีบอสได้ส่วนใหญ่ในเกมนี้เลยนะครับ เกือบทุกตัวเลยที่สามารถนำกระสุนสีเหลืองไปตีได้ ส่วนของสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นหมวกตาสัญลักษณ์ แล้วก็นาฬิกานะครับผมตามนี้ ซึ่งต้องบอกคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ว่าสำหรับตัวมิกะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีค่า เอช พี หรือว่าพลังชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถึงจะไม่เท่าแท้งแต่ก็สูงในระดับหนึ่งเลยทำให้เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะอึดเลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดู skill ของมิกะกันต่อครับว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill อี เอ็กซ์ skill นะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ skill ของมิกะนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ โดยความแรงของ skill นี้จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของเป้าหมายนะครับผม โดยความเสียหายนี้จะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สอง เท่านะครับ ก็คือจาก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็น สามพันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าแรงมากๆ และน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วใน skill Burst นะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ ของมิกะนะครับ จะใช้คอร์สหก จาก อี เอ็กซ์ skill นี้เนี่ยทำให้มิกะเนี่ยเป็นตัวที่สามารถใช้ อี เอ็กซ์ skill ในการ burst ใส่บอสได้แรงมากที่สุดนะครับ และด้วยความเป็นกระสุนเหลือง บอสในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางหมดเลย เพราะกระสุนเหลืองเนี่ยจะยิงไม่เข้าอยู่เกราะเดียวคือเกราะสีแดง ซึ่งบอสที่เป็นเกราะสีแดงก็มีแค่ไฮโลนิมัสเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเกราะฟ้ากับเกราะเหลืองหมดเลย ทำให้มิกาเนี่ยใช้ได้แทบจะทุกบอสเลยนะครับยกเว้นไฮโลนิมัสแค่นั้นเอง ต่อไปเราไปดูกันที่ normal skill นะครับ สำหรับ normal skill ของมิกะนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งจะสร้างความเสียหายนี้เนี่ยทุกๆการโจมตี ห้า ครั้งนะครับ หรือว่าการตีปกตินั่นเอง และสกิลนี้จะสามารถอัพไปอีกระดับได้นะครับ ก็คือ สร้างความเสียหายเพิ่มเป็น สามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าการอัพระดับครั้งนี้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นการใช้ normal skill นี้ ครบ สาม ครั้งก่อนนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่จะต่างจากเดิมเนี่ยก็คือการโจมตีนี้เนี่ยจะเป็นการเรียกดาวตกลงมานะครับผม แล้วมันจะทำความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้น ดูจากคลิปวิดีโอได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ Passive Skill กันเลยครับ ต่อไปเรามาดูที่ Passive Skill นะครับ Passive Skill ของมิกะก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างจะธรรมดา แต่ว่าจะพิเศษกว่าตัวอื่นตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าถ้าเราอัพมิกะได้ถึงปืนระดับสองนะครับ หรือว่าปืนสองดาวขึ้นไปเนี่ย สกิล passive ตัวนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่ม damage ของกระสุนสีเหลือง สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง passive ตัวนี้ถ้าทำถึงปืนสองได้และได้ passive ตรงนี้มาใช้เนี่ย มันโกงมากนะครับ ถ้าเราเอาไปยิงเกาะเหลือง ก็คือพวกบอสเกาะเหลืองเนี่ยกลายเป็นเป้าซ้อมยิงให้มิกะเลยทำให้เป็น passive ที่ค่อนข้างจะขี้โกงกว่าตัวอื่น ถ้าสามารถทำถึงปืนระดับสองได้ สุดท้ายเราไปดูกันที่ sub skill กันเลยครับ สุดท้ายเรามาดูกันที่ sub skill นะครับ สำหรับ sub skill ของมิกะนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน sub skill ที่ค่อนข้างจะโกงนะครับ ที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ ขอใช้คำว่าโกงนะครับ เพราะว่ามันโกงจริงๆ เอฟเฟกต์แรกนะครับ เอฟเฟกต์แรกก็คือ จะทำให้การโจมตีทั้งหมดของมิกะนะครับ ทั้งจาก normal skill โจมตีปกติ แล้วก็ อี เอ็กซ์ skill ด้วยเนี่ย การันตี critical นะครับ หรือว่าคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทำให้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่ติดครินะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ จะเป็นการเพิ่ม damage ที่ทำนะครับ ไม่ใช่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ จะเป็นการเพิ่ม damage ที่ทำได้เนี่ย อีก ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตัวเอง ซึ่งจะเป็น passive ที่ ค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับตัว damage เพราะว่า ยังจะทำให้ตัวเองอึดขึ้น แล้วก็ยังจะตีแรงขึ้นอีกนะครับทั้งที่การันตีคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว สำหรับสกิลทั้งหมดของมิกะก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวละครที่เหมาะจะเล่นด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวละครที่นิยมเอามาเล่นคู่กับมิกะกันมากที่สุดนะครับ เริ่มมาที่ตัวแรกครับ ตัวแรกก็คือฮิมาริครับ ซึ่งฮิมาริใกล้จะเข้าเซิร์ฟ global แล้ว ถือเป็นตัว must have อีกตัวหนึ่ง แนะนำให้กดติดไว้เลยนะครับ ความสามารถของฮิมาริก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเป้าหมายที่เลือกนะครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช้อาโกะ ต้องบอกก่อนว่าอาโกะเนี่ย อี เอ็กซ์ skill ของอาโกะจะเป็นการ เพิ่มอัตรา critical แล้วก็ความเสียหาย critical นะครับ พอเรามาดูดีๆแล้ว การเพิ่มอัตรา critical เนี่ย อันนี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่ามิกะ crit ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ส่วนความเสียหาย critical ก็เพิ่มมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราไปเลือกฮิมาริที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับมิกะโดยตรงเลยจะคุ้มกว่า และอีกอย่างหนึ่งคือฮิมาริจะมี skill ในการเร่งคอร์สให้ทั้งทีมอีกด้วยทำให้มิกะใช้ อี เอ็กซ์ skill ได้บ่อยยิ่งขึ้น ตัวที่สองที่เราต้องนำมาเล่นคู่มิกะจริงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวฟูกะชุดปีใหม่นะซึ่งจะมาต่อจากฮิมาริสักพักเลยนะครับ แนะนำว่าให้เก็บรอเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ must have อีกตัวหนึ่งฟูกะปีใหม่จะ skill เหมือนกับอุยนะครับ จะเป็นการลดการใช้ cost ของ อี เอ็กซ์ skill ลงครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งของฟูกะเนี่ยจะแตกต่างตรงที่ลดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ตัวฟูกะจะใช้ cost แค่สองเท่านั้นนะครับทำให้เราสามารถวน skill ได้ง่ายมาก ก็คือเราจะวนเป็นฟูกะกับฮิมาริมา buff มิกะ แล้วก็วนให้มิกะเนี่ยใช้ อี เอ็กซ์ skill ได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัว อี เอ็กซ์ skill ของมิกะมันใช้ cost ทั้งหมด หก ถ้าเหลือคอร์สแค่ สาม จะทำให้เล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นควรเก็บ สอง ตัวนี้ให้ได้ก่อนที่จะกดมิกะนะครับ เพราะมันจำเป็นมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสรุปตัวละครกันเลยครับ โดยรวมสำหรับตัวละครมิกะนะครับ จะเป็นตัวละครที่โจมตีได้รุนแรงมากๆนะครับ หรืออาจจะแรงที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยการลุยด่านมีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับ แต่ที่เด่นจริงๆ คือด้านการลง raid boss เพราะ skill อี เอ็กซ์ ของมิกะจะแรงตาม เอช พี ศัตรูนะครับทำให้การลง raid boss เนี่ยมิกะจะถูกนำมาใช้ เอาเป็นว่าหลังจากนี้แทบจะทุกบอสเลยที่ต้องมีมิกะในทีม ซึ่งด้วยความเป็นกระสุนเหลืองที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่ากระสุนเหลืองเนี่ย สามารถยิงเข้าทุกบอส ยกเว้นบอสไฮโลนิมัสตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นเกราะแดง เพราะฉะนั้นได้ใช้มิกะแน่นอนนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เผลอๆบอสไฮโลนิมัส อาจจะมีทีมที่มิกะเล่นได้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้บอสยังไม่วนกลับมาให้เซิร์ฟ เจ พี ได้ลองนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเลยคือมิกะเป็นตัวที่ อึดนะครับ เป็นตัวที่อึดมาก แล้วก็ ยังจะตีแรงด้วยนะครับ อย่างล่าสุดนะครับที่มิกะได้เฉิดฉายจริงๆเลย ก็จะมี บอสกอสนะครับ หรือว่าบอสแมวสวนสนุกนั่นเอง สังเกตว่าถึงบอสจะเป็นเกาะฟ้า แต่มิกะก็ถือว่าใช้ทุกทีมนะครับ ใช้ทุกคนเลย เพราะว่า เป็นตัว burst damage ที่แรงมากๆ และแทบไม่ต้องกลัวตายด้วยเพราะว่าเลือดเยอะนะครับทำให้ใช้งานง่ายอีก เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูกันในด้าน พี วี พี นะครับ ด้าน พี วี พี มิกะอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ จากที่ผมเอาไปลองเล่นดู ถือว่าเป็น choice ที่ดี เพราะว่ามิกะเนี่ย เลือดเยอะ แล้วก็ตีแรงนะครับ ถึง อี เอ็กซ์ skill จะ cost หก แต่ถ้าได้ใช้เนี่ย และยิงไม่พลาดนะครับ การันตีแท้งตายตัวหนึ่งแน่นอน ทำให้มิกะก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ พี วี พี ได้แต่ไม่ดีเท่าตัวอื่น ก็ยกหน้าที่ให้เป็นของอีโอริกับฮารุนะไม่ก็ชุนเหมือนเดิมดีกว่านะครับ สำหรับตู้มิกะจะมาตอนไหนนะครับ ตู้มิกะจะเป็น ตู้ rate up คูณสองนะครับ หรือตู้ festival เหมือนกับตู้โฮชิโนะว่ายน้ำนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปของเซิร์ฟ global โดยตู้นี้เนี่ย rate up นักเรียนจะคูณสองเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ทำให้กดหา ได้ง่ายมาก แต่ ถึงสามดาวจะออกง่าย แต่ว่า rate หน้าตู้เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นดวงเอาเอง แต่แนะนำว่าถึงจะเสียการันตีก็ให้กดติดไว้เลยสำหรับมิกะ เพราะว่า ตัวโกงครับเป็นหนึ่งในตัวโกง ตัวโกงมากๆที่ควรจะมีไว้ มีใน ไอ ดี สบาย raid boss ไปตลอดเลย ไม่ต้องมาลำบากเวลาลง raid boss อีก แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการจะใช้งานมิกะได้ดีสุดต้องมีสองตัวคือฮิมาริกับฟูกะปีใหม่ สองตัวนี้จำเป็นมากๆในการเล่นกับมิกะนะครับ และก็สองตัวที่ผมบอกมาเนี่ย ตู้จะมาก่อนมิกะด้วย เพราะฉะนั้นบริหารเพชรกันดีๆ ถ้าใครจะได้มิกะควรเก็บสองตัวนี้ให้ได้นะครับ ยิ่งฟูกะปีใหม่นี่เป็นตัว limited ด้วย เก็บให้ได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ รบกวนกดปุ่ม Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปของเกม BlueArchive กันนะครับผม หรืออาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย